สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องมิตซูบิชิเพื่อนคู่ใจ by supa ค่ะ เดี๋ยวพาฝาก YouTube ไว้ด้วยนะคะมิตซูบิชิเพื่อนคู่ใจ by supa ค่ะ เดี๋ยววันนี้พาจะมีมา present ให้ลูกค้าเห็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นช่วงยาว 4 wheel drive นะคะ ปกติแล้วเนี่ยพาจะรีวิวสีขาวให้ลูกค้าดูซะส่วนใหญ่วันนี้มาดูสีบรอนซ์เงินกันหน่อยนะคะ ว่าแต่งสวยจัดเต็มแบบนี้เท่ๆแบบนี้มีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเรามา present ตัวนี้กันก่อน ตัวนี้เป็นช่วงยาว 4 wheel drive นะคะ ราคาที่ 699,000 บาท เป็นเกียร์ automatic นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวเนี่ย 699 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีบรอนซ์เงิน ราคาจะบวกเพิ่มอีก 7,000 บาทนะคะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ ติดตัวอักษรให้นะคะ ตัวอักษรไททันสปอร์ตติดให้ดูสปอร์ตเรียบหรูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้ค่ะ กันชนหน้า ตัวนี้ติดตั้งให้พิเศษนะคะ เป็นรุ่นฮัมเมอร์ค่ะ สวยงามดุดันเท่แบบนี้เลย เดี๋ยวมาชมด้านข้างค่ะ ล้อตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเช่นเดียวกัน ลูกค้า request มาอยากได้ดอกยางใหญ่ ๆ แต่งออฟโรดนะคะสำหรับลุยคันนี้ลูกค้าจะใช้ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ไลฟ์สไตล์ขึ้นดอยค่ะ เอาชอบเอาของไปบริจาคไปทำบุญบนดอยนะคะ ต้องใช้รถลุยๆ แบบนี้นิดนึงดอกยางชัดเจนค่ะตัวนี้เป็น R16 นะคะ เป็นแม็กขอบ 16 นะคะของ Maxxis ค่ะ ล้อสวยแบบนี้แถมให้ฟรีๆนะคะ มาดูตัวนี้บ้างค่ะ ซุ้มล้อหนา 6 นิ้วนะคะ พร้อมติดหมุดให้เรียบร้อย จะได้อารมณ์ของออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างค่ะ แน่นอนค่ะ รถลุยๆ แบบนี้ต้องใส่บันไดข้างให้ด้วย แข็งแรงทนทานเป็นเหล็กนะคะ กันชนข้างแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวสนิมนะคะ แถมให้ฟรีๆค่ะ เบ้ามือจับใส่ให้เรียบร้อยค่ะ สีดำทั้งคันค่ะ เป็นดำด้านนะคะ แต่งให้สวยๆแบบนี้มันจะได้เพิ่มความดุดันให้รถสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาดูชมภายในกันนิดนึงนะคะ ภายในตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ อย่างที่แจ้งลูกค้าไปดูเกียร์ออโต้กันนิดนึงนะคะ เครื่องเสียงเป็นวิทยุ2ดินค่ะ entertainment ให้ลูกค้าเผื่อขับรถขึ้นดอยไปต่างจังหวัดฟังเพลงกันยาวๆไปเลยนะคะ ภายในกว้างขวางนั่งสบายค่ะ วัสดุของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ เช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ ภายในเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ตกแต่งกันอีกนิดนึงนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูด้านหน้าแล้วดูด้านหลังด้วย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวฟิล์มนิดนึง ย้อนกลับไปที่ฟิล์มนิดนึงนะคะ ฟิล์มตัวนี้ติดให้แบบกันแสง ดีเยี่ยม 100%ค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้า request มาบอกว่าขอดำๆเลย ขอดำๆดุๆทั้งคันเลยนะคะ แต่งให้แบบนี้เลยค่ะ กันสาดเรียบร้อยนะคะ มาดูด้านข้างค่ะ แน่นอนค่ะลูกค้าใช้ขนของใส่ roll bar ให้แบบนี้เลยค่ะ ขนของได้ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะลูกค้าบอกว่าขอขนของเยอะๆเลยค่ะเวลาขึ้นดอยทีต้องเอาของไปเยอะๆนะคะ ใส่ซุ้มล้อให้เหมือนกันค่ะยางเป็นแบบเดียวกันค่ะเดี๋ยวเชิญดูด้านข้างค่ะ กระบะ liner นะคะรองรับการบรรทุก กันชนท้ายเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อให้มันสอดคล้องกับกันชนหน้านะเอาเหล็กแบบนี้ไปเลยนะคะสำหรับลากจูงได้เผื่อเดินทางไกลๆต้องใช้อยากจะลากมอเตอร์ไซค์อยากจะลากเรือไปได้เราใส่แบบนี้ให้เลยนะคะ สวยงามดุดันค่ะ ตัวนี้เป็น 4 wheel drive นะคะ 4 wheel ของเราค่ะพิเศษสุดๆค่ะเป็น diff lock ค่ะ หมุนล้อพร้อมกันทั้ง4ล้อได้นะคะช่วยให้ลูกค้าผ่านอุปสรรค ไปได้ในทุกทางค่ะ ชมด้านข้างชมความสวยงามด้านข้างนะคะคันนี้แต่งเท่แต่งดุค่ะ สวยค่ะ เราใส่สีดำด้านให้หมดทั้งคันนะคะไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้าย ซุ้มล้อค่ะซุ้มล้อใส่แบบใหญ่ให้นะคะ โอเคค่ะ ก็ให้ลูกค้าได้ดูทั้งภายนอกภายในนะคะ ได้ดูเบื้องต้นแล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ลูกค้าสามารถสอบถามเราได้เลยนะคะ คันนี้จัดโปรโมชั่นค่ะให้ลูกค้าดาวใช้เงินออกรถได้ที่0 บาทนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามเงื่อนไขของที่แบงก์กำหนดมาลูกค้าสามารถใช้เงินออกรถได้ที่0 บาทเลยแต่ถ้าเกิดลูกค้ามีอยากตกแต่งตรงไหนเพิ่มเติมอาจจะต้องเพิ่มตรงนั้นตรงนี้นิดหน่อยเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนึงนะคะลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้เดี๋ยวพาจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะคะให้ลูกค้าสามารถติดต่อเราได้แล้วก็ท้ายช่วงท้ายของคลิปแล้วเดี๋ยวพาจะมีภาพนิ่งให้ดูด้วยนะคลิปนี้ยาวแล้วก็จะมีภาพนิ่งให้ดูด้วยว่าตกแต่งรอบคันเราทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง คันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะเราทำแถมให้หมดทั้งคันเลยค่ะชอบดุๆชอบเท่ๆแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะแล้วก็ช่วงท้ายของคลิปแล้วเดี๋ยวพาฝากด้วยนะคะฝากช่อง YouTube Mitsubishi เพื่อนคู่ใจ by สุภาค่ะแต่งสวยแต่งซิ่งแต่งให้หมดค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวพาจะมีรถมาอัปเดตให้ลูกค้าดูเรื่อยๆว่าคลิปหน้าเราจะลงรุ่นไหนแบบไหนแต่งสวยแต่งซิ่งแบบไหนให้ลูกค้านะคะอยากได้แบบไหนทักทายเข้ามาได้เลยค่ะฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ